ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อหลิงหลิงค่ะพัฒนิตหงโสภามาจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ ค่ะ
น้องหลิงอายุเท่าไหร่แล้วปัจจุบันทำอะไรคะ
ตอนนี้23ค่ะเพิ่งจบมาค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมถึงมาเข้าค่ายนี้แล้วได้จะอะไรจากค่ายนี้บ้างคะ
ก็ได้เรื่อง แนวทางปฏิบัติตัวด้านสุขภาพอาหารการกินแล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตที่ไม่เร่งรีบต้องใช้แบบ ช้าๆตามธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แล้วเหตุใดถึงมาเข้าค่ายคะตอนนี้ทำงานหรือยัง
ยังค่ะเหมือน ไม่ได้ไม่รู้จักหมอเขียวไม่ได้รู้จักอะไรที่นี่เลยแต่เพื่อนชวนบอกว่ามาค่ายสุขภาพเพื่อนชวนนานแล้วเป็นเดือนแล้วค่ะชวนในไลน์กลุ่ม แล้วเพื่อนก็ชวนแต่อยู่ๆมันอยู่ๆเพื่อนก็ขึ้นมาแล้วเพื่อนก็จะไปค่ายเนี้ยค่ะแล้วเราก็ไปถ่ายรูปก่อนที่จะรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บอยู่ๆก็บอกเพื่อนว่าเอออยากไปเออเสร็จปุ๊บแล้วก็ชวนแม่ต่อแม่ก็บอกว่าไปอะไรหรออะไรเงี้ยก็ไปค่ายเกี่ยวกับสุขภาพมีออกกำลังกายค่ะมีออกกำลังกายสุขภาพ แล้วก็รู้แบบไม่รู้อะไรเลยอะค่ะแต่ก็มากับเพื่อน
แล้ววันนี้ได้รู้อะไรที่อยากจะเป็นข้อมูลบอกกับพี่น้องเรานะคะ
อ๋อก็เรื่องอยากให้เรื่องแนวทางการใช้ชีวิตของศาสตร์หมอเขียวอะค่ะก็เรื่องอาหารการกินควรรู้ว่าฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นควรมาประยุกต์ใช้ในการใช้ชีวิตยังไงอะค่ะว่าควร เกี่ยวกับ กินอาหารใช้ชีวิตดำรงชีวิต ประมาณนี้ค่ะ
แต่เมื่อกี้ตอนก่อนขึ้นมาเห็นพูดถึงอะไรนะคะไป ถ้าใช้ชีวิตปกติน้องเขามาจากนนทบุรีก็จะใช้ชีวิตอย่างคนในเมืองใช่ไหมทั่วไป
อ๋อ ใช่ อ๋ออาหาร
แล้วอาหารการกินเห็นน้องบอกต้องไปซื้อร้านสะดวกซื้อหรืออะไรยังไงคะมีอะไรตรงนี้ที่ตัวเองเห็น
เหมือนเราเข้าเซเว่นแล้วปุ๊บเราก็เห็นว่ามีแต่ของแบบ junk food หมดเลยอาหารขยะอะไรอย่างเงี้ยจะแบบซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ซื้อแบบรู้สึกมันไม่มีอะไรมีประโยชน์เลยอะค่ะก็เลยไม่รู้จะซื้ออะไร ก็เห็นมีประโยชน์ที่สุดก็แบบน้ำถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ เราก็ ที่นี่เขาตอบโจทย์เรื่องอาหารก็คืออาหารแบบที่เป็นธรรมชาติค่ะแล้วก็ไม่กินเนื้อสัตว์เลย
แล้วอย่างนี้เราเมื่อเราต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วเราจะ ทำยังไงกับตัวเองเราจะแก้ปัญหาโจทย์นี้ได้ยังไงคะ
เรื่องเราก็ต้องแบบปลูกหาที่แบบในการปลูกผัก ใช่ไหมคะแล้วก็ทำน้ำคลอโรฟิลล์แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนแบบหาเวลาในการออกกำลังกายด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือทำให้น้องได้รู้วิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ถ้าไม่มานี่ก็ยังหลงไปตาม
ค่ะ
ปกติใช่ไหม <laughs> ค่ะ
ค่ะ
งั้นท้ายที่สุดนี้น้องอยากจะฝากอะไรให้กับพี่น้องสุดท้าย
อย่าง ก็อยากฝากให้ทุกคนแบบใส่ใจสุขภาพมากขึ้นเรื่องเน้นเรื่องธรรมชาติเนี่ยศาสตร์หมอเขียวในการแนวทางในชีวิต มากขึ้นค่ะสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ค่ะ
ก็คือเป็นวิชาพึ่งตน จริงๆแล้วอาจารย์ก็คือสอนวิชาพึ่งตนนะคะ
ใช่
ใช้ชีวิตที่ประหยัดเรียบง่ายเนาะ ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราเป็นคนไทยเนาะ ก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ท่านให้ แนวกระแสนี้มาตั้งนานแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาช่วยกันนะคะ ก็ช่วยกันกู้ชาตินะคะ
ค่ะ
ช่วยประเทศชาติก็โดยการใช้ชีวิตการดำเนินที่พอเพียงนะคะ ก็ขอบพระคุณน้องหลิงมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ